เดี๋ยวเอาดอกไม้ มาส่งตรงหน้าสาพัช่างได้ไหม แต่จะไม่ต้องเข้าไปนะรอด้านหน้าด้วย
คุณได้นัด
เดี๋ยวจะออกไปนี้นี่แหละ
คุณอยู่ตรงไหน
เรียบร้อยครับ
ผมรออยู่ที่ข้างล่างตั้งแต่9 โมง
จากเล่าฟังนิดนึงนี้กำลังจะไปไหนครับ
ไปวิไลสาพัช่างครับ
คุณขึ้นแผนกได้ด้วยไหม
ไปขอแฟนแต่งงานครับ
เดี๋ยวนี้มีการจับหมวกกันน็อก ไปเอามารักษาต้องใส่ ไม่งั้นเดี๋ยวไปขอสาวโดน
วันนี้ถือว่าผม โชคดีนะครับที่ได้รางวัล ทองคำ1 ล้านบาทจากคุณอิชิตัน แล้วก็ผมก็ ถือโอกาสนี้ ไปขอแฟนแต่งงานด้วยครับ
รู้สึกยังไงจริงๆฮะ
รู้สึกว่า ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสตรงนี้มาก่อนครับแล้วก็ถือโอกาสนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันดีที่สุดแล้วครับผมจะขอแฟนแต่งงาน
เอาไอ้นุ่มอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ อยู่นู่นเหรอ นี่ เอ้า
เซอร์ไพรส์เอาเลยเลย
รู้ไหมนี่ว่ามาทำอะไร
พูดเลยค่ะ ขอสาว มาขอสาว ไป
แต่งงานด้วยนะ
ได้ สวมเลยเอาโทรศัพท์
จับมือลงไปนิดนึงครับ
มีทองมาด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณทำอะไรวันนี้อาจารย์ครับ ทำอะไรอยู่เหรอครับ
โทษครับโทษครับโทษครับ
เรารู้ไหมว่า
โทษนะครับ
มาขอแต่งงานแล้วรู้ไหมว่าเขาทำอะไร เขาบอกยัง
ไม่บอก
ฮะ ยังเหรอ เขาเป็นผู้ โชคดีอะไรรู้ไหม ได้ทอง มูลค่า1 ล้านบาทครับ มอบแหวน มอบนะครับ
พูดอะไรไม่ออกเลย <laughs> สคริปต์เตรียมไว้เมื่อคืนลืมหมดเลย
ฮะ อ้าวผมมอบให้คุณแล้วคุณจะมอบ
เอาเปิดต้อง
เป็นส่วนหนึ่งของสินสอดแล้วเปล่าครับ
ครับ
เปิดเลยค่ะ
แล้วอาจารย์ยินดีแต่งงานกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ยคือเขาไม่ฮะ
เตรียมสคริปต์ไว้ผมลืมหมดเลย
ทำไมมันสั่นเนอะ
เมื่อวานไปบริษัทคุณตันมาไงคะก็เลยสั่นนิดนึง
เราก็ผ่านทุกสุขด้วยกันมานาน ต่อไปนี้ ขอดูแลนุ่ม
ดูแลอะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อนุ่มค่ะ
ชื่อนุ่มดูแลนุ่ม
เดี๋ยวพี่เป็นพยานให้
ครับ ต่อหน้า สักขีพยานทั้งทหารประชาชนผู้ใหญ่เนี่ยได้ไปหมดแล้วครับ ตกลงยินดีแต่งงานกันด้วย
ยินดีค่ะ
ยินดีจะดูแลเตรียมอะไรพูดไม่เห็น
ก็ สัญญาว่า จะดูแลเขาไปตลอดชีวิตเลยครับ
โอเค ครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยทั้งเป็นผู้โชคดีและยินดีด้วยที่เรา เป็น ผู้ที่เหมาะสมกันนะครับทั้งอาจารย์ทั้งคู่นะครับเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนด้วยครับถ้าเป็นไปได้วันแต่งงานเนี่ยเชิญผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญผมได้ไหมมาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะแน่ใจนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอเสียงตบมืออีกรอบนะครับ
ขายออกแล้วขายออกแล้ว เป็นลมหรือเปล่า
ไม่ใช่ฝาก่อนเมื่อวานเหรอ
ฝาก่อนไหมนะฝาก่อนไหม
หนูไปทำอะไรที่บริษัทร้องไห้แล้วไปร้องไห้แล้วดีใจ
คนเลยไหมหรือเปล่า
ไม่ได้บน
ไปบริษัทเขาแล้วไปกอดเลขหนึ่งนั่นแหละหนูสงสัยอยู่นะเนี่ย หนูสงสัยอยู่ เอ๊ะ
หนึ่งละถือโอกาส อันนี้วันดีที่ผมเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า1 ล้านบาทจากคุณตันอิชิตันนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีที่สุดในชีวิตผมก็เลยก็ถือโอกาสนี้ก็ ขอแต่งงานเลยเลยกันครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็ดูใจกันมานาน ปีนี้ย่างปีที่7แล้วครับคิดว่าช่วงเวลานี้และวันนี้ และก็ให้คุณตันเป็นสักขีพยานให้ด้วยเลยครับวันนี้